คุณผู้ชมคะปัญหากลิ่นปากเป็นปัญหาที่ทำให้หลายคนหมดความมั่นใจค่ะแล้วก็ไม่กล้าที่จะออกไปพูดคุยกับใครหรือว่าติดต่องานกับใครเลยนะคะแต่คุณเชื่อไหมสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลิ่นปากเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของขาดความมั่นใจนะแต่มันนำมาซึ่งโรคต่างๆด้วยปัญหากลิ่นปากเกิดขึ้นได้อย่างไรและจะแก้ไขได้อย่างไรวันนี้มาสอบถามจากแขกรับเชิญของเราค่ะดรมงคลศิลป์บุญเย็นประธานมูลนิธิการแพทย์ทางเลือกเพื่อมะเร็งค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยค่ะอาจารย์อยากรู้เหลือเกิน
สวัสดีครับ ครับ
คนมีกลิ่นปากเยอะนะคะอาจารย์สาเหตุ
ทุกคน
เยอะทุกคนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ทุกคนรับประกันเลย
สาเหตุมันมาจากไหนอะคะอาจารย์คะ
จากการบูดเน่า
ค่ะ
ของภายในร่างกายเรา
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือจากปากนี่
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
จากท้องเราอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อจากท้องด้วยมันขึ้นมาเหรอคะอาจารย์
ครับ มันออกมา <laughs> จากจากกระเพาะ
อาจารย์แต่อาจารย์บอกว่ามันมาจากปากอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
แต่ทุกคนที่มีกลิ่นปากทุกคนบอกว่าก็แปรงฟันเช้าและเย็น
อ่า ถูกต้อง
ที่เขาแปรงฟัน เขาต้องการลดแบคทีเรีย
ค่ะ
อืม
ลดคราบอาหารที่
ค่ะ
เหลือค้างอยู่ในปากเรา
ค่ะ
ตอนนี้การแปรงฟัน จะยาสีฟันดีที่สุดในโลก แพงที่สุดในโลก
ค่ะ
แปรงดีที่สุดในโลก คุณไม่สามารถเอาแบคทีเรียกับคราบอาหารออกได้หมด
อ๋อ
อ้าว
พอมันไม่หมดมันก็บูดเน่า
ค่ะ
ถ้ายิ่งนานไปมันก็ยิ่งเพิ่มกลิ่นขึ้นมา
สะสมสะสมเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ฮะ
มันก็เลยทำให้ ปากของเรามีกลิ่นถูกไหมคะอาจารย์
ครับ ทำให้ตัวเราเนี่ย มูลค่ามันลดลง
อ๋อ
โอ้
เอาเราจะไปพูดกับใครเราก็กลัว
จริง อ่า
ค่ะ
ต้อง
พูดอ้อมแอมอ้อมแอมเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ไม่มั่นใจนะคะ
ครับ
เสียบุคลิกภาพด้วยนะ
ถูกต้อง
บางคนเดินมาโอ้โหหน้าตาดีมากเลยอ่ะพอคุยกับเราแล้วเราแบบ
พูดเข้ามาทีนึง
ไม่ใช่เขินนะ
เออ
ครับ
อืมกลิ่นตีกลิ่นตี
<laughs> กลิ่นตีเข้ามาเนาะ
อาจารย์แล้วจะแล้วเราจะสามารถลดปัญหาเหล่านี้ยังไงคะ
ครับ วิธีดูแล ให้กลิ่นปากไม่มีกลิ่นเลยนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องใช้ยาบ้วนปากสมุนไพร ที่มีคุณภาพสูง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
มันสามารถคุมไม่ให้มีกลิ่นปากได้ทั้งวัน
อ๋อ
แค่เราใช้หลังแปรงฟันตอนเช้าตอนเย็น
ค่ะ
จบ
แต่สมุนไพรที่อาจารย์ว่ามันคือตัวไหนคะ
ครับ มันคือตัวการพลู
ค่ะ
สะระแหน่
ค่ะ
ค่ะ
ดอกพิกุล
อ
อืมื
ม
สามตัวเนี่ยรวมกันแล้วมันอยู่ในนี้
อาอ่ยู่ใน
ค่ะ
ครับ
ตัวอินเตอร์ครีนนี่
ครับ
แล้วมันมันมันทำงานยังไงคะ
การผลิตน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรตัวนี้ พิสดารกว่าทุกชนิด
อาจารย์ใช้คำว่าพิสดาร
อาจารย์ใช้คำพิสดาร
มันพิสดารยังไงคะอาจารย์
ครับ
อ้าว
ไม่เหมือนใครเลย
คะขยายความหน่อยค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นหยด น้ำมันเล็กๆนาโน
ค่ะ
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 หยดน้ำมันเล็กๆเนี่ย เวลาเราบ้วนนะ มันจะมีพลังดูด
อ๋
ค่ะ
ดูดทั้งแบคทีเรียเศษอาหารสามซอกลึกๆใน
อ ค่ะ
ระหว่างเหงือกกับฟันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ดูดออกหมดเลย
อืม
อืม
คุณพิสูจน์ได้เลย
ค่ะ
กระทั่งคราบหินปูนยังทำลายได้เลย
อ๋อ
โอ้โฮ
มันจะออกมาตอนบ้วนออกมาใช่ไหมคะอาจารย์คะ
วิธีที่จะทำลายคราบหินปูนเนี่ย คุณใช้ตัวนี้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบห้าซีซีเกือบเต็ม
เกือบเต็มแก้ว
ค่ะ
เต็มแก้ว
ที่ให้มานะคะแก้วเล็ก
นะ อมไว้ยี่สิบนาที
ๆ อ๋อ
แล้วบ้วนออกมาคราบหินปูนออกมาหมดเลย
ก็ไม่ต้องช่วงนี้ก็คือมันลำบากนะ มันเป็นโควิดอ่ะ
ใช่ๆๆค่ะ
มันจะไปหาหมอฟงหาหมอฟันก็ไม่ค่อยสะดวก ถ้าใครมีหินปูนเยอะๆ แนะนำแบบนี้เลยใช่ไหม
แนะนำนี่
ครับ
ๆให้ให้
คะอาจารย์
ให้ดู
ทำเดือนละครั้งสองครั้งพอ
เดือนละครั้งสองครั้ง
ค่ะ
ให้ดูนี่คือภาพก่อนใช้
อ่ะอันนี้ก่อนใช้น้ำมันจะเป็นสีน้ำนมอืม
คือเทออกมาจากขวดสีก็จะสวยๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
นี่เลย
อ่า แล้วพอกลั้วเข้าไปปุ๊บ สักกี่วินาทีหรือกี่นาทีคะ เวลากลั้วปกติเช้าเย็นเนี่ย
ปกปกตินี้จะใช้ สามสิบถึงหกสิบ วินาที
อ
อ่า
แล้วเราก็จะเห็น
ืม
สามสิบวิถึง
เศษ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งนาทีแล้วแต่
พอคลายออกมาจะเป็นยึกๆอย่างเงี้ย อันนี้คือพวกคราบแบคทีเรียที่มันดูดออกมา
คราบแบคทีเรียคราบเศษอาหาร
อ๋
อ่า
เขาดูดดูดออกมาจากซอกลึกๆเลย
อ ค่ะ
ค่ะ
แปรงสีฟันไม่สามารถไป
แหย่เข้าไปได้
ไปไปแคะขึ้นมา
อ่า อันนี้มันเป็นพลัง
ไหมขัดฟันก็ช่วยไม่ได้นะ
พลังนาโน
ครับ
เออ
อ๋อ เป็นพลังนาโนเทคโนโลยีนะคะ
นี่เข้าใจละ
ที่มันแบบว่าดูดออกมาได้
พอตอนแรกกำลังเข้าใจว่าอ่ะเข้าใจแหละแปรงสีฟันนะมันเข้าไม่ได้ แต่เราใช้ไหมขัดฟันไง ไหมขัด
ไม่
คุณแต่ใหม่ก็เข้าไปไม่ได้ตรง
ฟันเนี่ยจะได้
เข้าไม่ได้เหมือน
เหงือกนะ
จะได้ระหว่างฟันถูก
กัน
ใช
ไหมแต่ระหว่างฟันกับเหงือกตรงคอฟันน่ะ
่ อ่า
มันเข้าไม่ถึง
มันไม่
มัน
และ
ถึง
ก็ต้องมีตัวช่วย
ช่วงนั้นจะมีหินปูนเยอะด้วย
โอ้ย
ระหว่างนั้นอ่ะต้องรีบใช้แล้ว
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ดิฉันอาจจะขอขออนุญาตบอกเล่าประสบการณ์ตัวเองว่าตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
เองใช้มาตลอด
ครับ
ค่ะ
ใช้มาเป็นปีคุณแม่ก็ใช้ด้วยอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดปกติสมัยก่อน
ครับ
หก เดือนเราต้องไปขูดหินปูน
ใช
แล้วเราจะเช็คดูได้เลยหูหกเดือนหินปูนเราจะเต็มเลย
่ ค่ะ
แต่ตอนนี้พอใช้อันนี้ต่อเนื่องไปประจำหินปูนอะมันไม่สะสม
คือมันดีขึ้นใช่ไหม
มันดีโอ้โหมันดีเลยล่ะคุณ
เออ
นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปขูดหินปูนกันทุกหกเดือนหกเดือน อันนี้สำหรับตัวเองนะ
ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ของตัวเอง
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้
อ่า
ทุกทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
ใช่ไหมคะ
ใคร
ถ้า
อาจารย์
อยากมีประสบการณ์
ถ้าใช้ตัวนี้นะ
ค่ะ
ดีๆ
แต่ถ้าไม่ใช้ก็ต้องไปขูด
ใช
ค่ะใครอยากมีประสบการณ์ดีๆ
่ นะคะ
อย่างพี่อ้อม และอยากจะมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าตัวอินโตคีนเนี่ย
ค่ะ
มันก็ช่วยลดกลิ่นปากได้ แนะนำโปรโมชั่นดีๆ ให้คุณผู้ชมค่ะ เช้านี้เรามีโปรโมชั่นมามอบให้ หนึ่งขวดเนี่ยเราขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์นะ จัดโปรสงกรานต์ให้เลย ซื้อ สามแถม สอง ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะ
ราคานี้นะคะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าจะอีกหนึ่งเซตเป็นเซตเล็กนะคะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะสองแถมหนึ่งในราคาเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทคุณผู้ชมรับไปเลยสามขวดเต็มๆนะคะสแกน
ค่ะ อันนี้ไง ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้ได้นะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ เน้นเลยว่า ส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็สามารถที่จะใช้บ่อยได้ไหมคะอาจารย์ถามอาจารย์ดีกว่าอาจารย์คะใช้บ่อยๆได้ไหมคะอาจารย์
ใช้ได้ตลอดชีวิต
อ๋อ
แล้ว
คุณจะมีฟันคู่กับปากตลอดชีวิต
ค่ะ แล้ววันหนึ่งอ่ะ
อ๋อค่ะ
ไม่ผุ
ใช้ห้ามเกินกี่ครั้งไหมคะหรือว่า
ไม่จำกัด
อ่าหนูสามารถบ้วนได้หลังอาหาร
ตลอด
หลัง
อาหาร
เวลา
มื้อก็บ้วนได้เลย
เลย
คุณสามารถพกไปที่ทำงานพกติดใน
อ๋อ
อาจารย์
รถได้
เอาจริงนะคนอื่นเขากินสามมื้อหนูกินเจ็ดมื้อนะหนูบ้วนเจ็ดมื้อเลยได้ไหม
ครับ ได้เลยครับ
บ้วนได้เลยคุณเอามาเป็นสมุนไพรมันไม่ได้ทำลายช่องปากมันไม่ได้แสบร้อนนะอันนี้ฉันพูดได้เต็ม
เอาได้เลย เออ
มันนุ่มนวล
ปากอืม
มันนุ่มนวล
ถูกต้องค่ะอาจารย์ค่ะ
มันไม่ทำลายเคลือบฟัน
ถามต่อ อีกนิดนึง ผู้สูงอายุแนะนำไหมคะ
โอ้ท่านชอบมากๆเลย
อ่า
เอาเป็นของฝากของขวัญของที่ใช้ ให้ท่านดูแลสุขภาพฟัน
ค่ะ
ถ้าฟันท่านดีท่านก็จะทานอาหารได้เยอะ สุขภาพก็แข็งแรงอายุยืน
นี่ค่ะ อ่า
นะคะฝากไว้ด้วยค่ะโปรโมชั่นวันนี้สามแถมสอง หนึ่งพันห้าสิบ บาทและเซตเล็กสองแถมหนึ่งนะคะราคาเจ็ดร้อยบาทวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศขวดหนึ่งใช้ได้ร่วมหนึ่งเดือนถ้าใช้คนเดียวนะคะวัน
ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะค
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ะ